นี่นั่นบ่ หวานบ่ ครับผม หวานเด้อไปสอนผลหน่อยนึงวะเดี๋ยวไปตัดออกเอา
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ คลิปผึ้งหลวง วันนี้มากับพานบอล <laughs> พานผึ้งหลวงอีกแล้วครับพานบอล ซ้ำมาตัดหัวน้ำรอบสองให้เขาแหละครับ เพราะว่าห้อยเขาเจ้าตัดไป มาเอาให้เขาครับ ห้างผู้ใดพ่อไว้ก็ขอเด้อ ห้างผู้ใดมาตัดหัวน้ำไว้
ขอเด้อทางนี้เด้อบ่สิได้จักขวดสองขวดก็ยังดี
ทีมงานนี่ มาเอาที่หลังเขาครับเจ็บขี่เก้า
เสียดายเสียดายโอ้ยที่เก่าเขา
ห้อยเห็ดหัวน้ำตกพร้อมครับอยู่หุ่น
ฟองเฮเล่เลย
ดี
อันปุ๋ยเบิดแม่ห้อยอันนั้นอันห้อยหยังก็ห้อยหมดห้อยเดี๋ยวมาจ่อบนปุ๋ยขึ้นมาแม่
โอ้ที่ใด
น้ำเหมือนกันเนี่ย
เมืองครับเห็ดหัวน้ำตก เห็ดหัวน้ำตกใส่พื้นครับ
เป็นห้อยปุ๋ยขึ้นมาไหม
น่าสิเอาบ่ได้ผู้ใดเมืองคลิปนี้อยู่มาเอาห้างนี้กะ คอมเมนต์มาได้นะครับผม <laughs> น่าสิถือกลุ่มเด้อครับลักษณะนี้เนาะ แม่มันต้องมาเอาน้ำคืนเด้เนาะ อืมเพราะว่าในหลอดมันนั่นไหม ผมว่าน่าสิมีสิทธิ์ถือก
หัวน้ำอะไรอันแข็งๆไงทั้งก็เป็นจังซี่
น่าสิถือกลุ่มครับแล้วก็เฮ็ดหัวน้ำตก หังบักใหญ่ไหม โอ้ยปาดไปบักหลาย ต้นก็ขึ้นง่ายๆ นู้นอยู่ได้ไหน เป็นชื่อนู้นอยู่
แม่นเนาะ
อืม
มีจะขวดสองขวดไหนดีเนาะ
อืมพอได้อยู่ดอก
มันพอได้คิดพอได้อย่างเนี้ย
พอได้หั่งไปกินขอได้เด้อครับผมผู้ใดมาปาดไว้ก็ได้
เดี๋ยวทั้งกันยิ่งดี <laughs> น้ำมันเดี๋ยวทั้งกัน
<laughs> ไปเตรียมเฮ็ดครบครับ ทำครบกัน
เอ้า
ไปไหนปู
บ่ทันมีคนคบอยู่ติ
ดีหาหาหาครบกัน หุ่น มาเมืองบังบาสุกาครับผม ของโป เอาเด็กเอาครับ
ยังมาติดติดผู้เดียวเด้
มีคนแบ่งดิ
เออคนแบ่ง
<laughs> มี มีคนแบ่งเหล็กในเหมือนนี่หลายอยู่
อือหือ น่าน่าจะไปแบ่งลงตะกรวดซอยกันเนาะ ได้อยู่พุ่นละร้อยก็แม่
เฮ้ยเขาก็ไปเอาห้างนั่นได้ล่ะจะว่าได้กลับบ้าน กลับบ้านซื้อๆเลยแหละดงตะกวดอ่ะ ก็มือหลังไปได้ล่ะก็ได้ไปเอา บอลว่าไปฟังดิ
อันนั้นก็ครับ
อีกห้างหนึ่งจะดงตะกวดล่ะ
อืม อีธรรมดาละทีมงานหมานเหล็กนะเนาะ
เจอมิมไปห้างหนึ่งครับก่อนเข้ามาเดี๋ยวผมจะโชว์เอา <laughs> มิมไปเบิ่ง ห้างนี้จะให้โปเอา
ยังไฟบอล เออทีมงานปั่นเหล็กไหนเนาะ
พร้อมอุปกรณ์พร้อม เสื้อผ้าพร้อม เสื้อนี่ต้องเอามาเตรียมไว้ดีๆเลย หมวกพร้อม นี่ครับผม นี่หมวกโปแหลม เอาถุงมาได้ เอาถุงบ่
เอาถุงเราเอาคู่ก็ได้
อันไหนไง
นี่ถุงบอลถุงใหญ่อ่ะ
ไงเตือบแล้วได้อยู่หัวน้ำหวานนี่
เอาคู่บ้าน
กับคู่ก็ได้
เอาเอาถุงอ่ะมันถุงมันง่ายหรอกผมว่า เอาจับกล้องไทย
เดี๋ยวเสียกสิเอา แหลมมาขึ้นไปให้ ผูกแหลมไปเนาะเอาไปเพื่อเอาหางลง ขอเด้อครับหังผู้ใดมาปาดไว้ก็ได้ ปาดแล้วบ่เอา ปาดแล้วบ่เอาหอดหัวน้ำ <laughs> ถ้าถ้าเขามาเมืองคลิปนี้อยู่กะขอเด้อ ครับผม อาจสิอยู่มาตั้งเดือนหาแล้วล่ะ อาจสิหยอดหั่งก็ได้น้ำหวานเดี๋ยวไปเมืองกันอยู่ ข้างบนครับเดี๋ยวกล้องกันไปถ่าย
เพิ่นนั่นเพิ่นหัวหน้ามันใหญ่แฮงเพิ่นเอาไปบ่เบิด เพิ่นเลยจงไว้ให้
แม่นบ่
เฮ้
ไก่พร้อมแล้วครับ
มื้อเช้าผู้ใหญ่บ้านไปเข้าเวรนั่นมึงหมอลำมื้อคืนถอยรถตำมัน ไปถอย
ถึงถึง
ครับผม
ถึงต้นไม้ครับ
ไปหอดทั้งละ
แม่นเดี๋ยวขอจุดก่อนล่ะ บ่รู้ว่าสิติดบ่ วันกับหมงมาแล้วครับ มาแล้วครับ อ้าว แนมเห็นบ่ครับควัน
นั่งเห็นบ่
<laughs> โอ้กองเชียร์หลายแท้ อ้าว หน้าจอดับเองตินี่
แม่นพักหาจบ ปุ๊บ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 ยา
อ่า โอ้โหเต็มไปด้วยควัน
นี่คือขี้หมูนั่นน่ะมันโคกอ่ะ นี่มาพี่หน่อยนึง
โอ้สวยๆครับ อันนี้รอบ รอบสองของเขาติ
รอบสองของเขา
เฮ้ยรอบสองของเขา
รอบสองของเขารอบแรกเขาเอาไปแล้ว
อ่า
เขาขึ้นป้องไหนวะ
ถึงถึงบ่บ่อนมีน้ำบ่น่ะ
มันหนามบ่ โมเมนต์นะ
มันเป็นหนาม มีห้อยเขานั่งหลงโลกไว้
เออ
โอ้ใจดีทั้งนี่มาลงหลังเลย
ขึ้นป้อง
สุดยอดไม่ได้แบบนี้ทุกหลัง
โอ้ ตำนานขบผู้ใดเห็นขบบ่ควร เจอสูตรนี้
คนหลายแฮะ
ควรจนหายใจบ่ได้
ร้อนก็พันก่อนเก็บตัวก่อน
มันขึ้นจังไหนวะ
ติดเคี้ยใหม่เนาะ
แม่น ฉันยังงงอยู่มันขึ้นฟ้องไหน
เห็นบ่ครับ ผมขึ้นไปต่อบ่ทันได้เดี๋ยวนะ โอ้โหสวย ถอดแน่เนาะกลางธรรมดา
โอ้ มีอยู่ไหน
นี่อยู่
งามงามงาม
สวยสวย
งามงามเลย
สวยงามมาก ว้าว
ว่าได้ปันกันกินครับ
อาทิตย์มึงมัน
เพราะเพราะได้เป็นยาติ
ของแขก
แม่
นี่ไหมของแขกของแขกเขา
<laughs>
บ่ให้ดอกครั้งนี้บ่ให้บ่ให้
อ้าว
เจอคนหลายปะเนี่ย <laughs> ตักขึ้นป้องใดกันเลยนะครับป้องขึ้นเลย
เบิ้ง เบิ้งบังนี่ท่านเด็
อ่ะป้องขึ้นบ่พอแล้วเลย
ป๊าด
แม่มคนเจ้าอ่ะ
บังนี่ไหมคักเถอะวะ
เอ้ย ยอดเลย
บังปืนตะกั่ว
ฮะ
มองกินบ่ล่ะนี่หนามบ่
บ่แม่นหนามนะ
เอากรรไกรบ่บอล
นี่เอากันไกลอ่ะ
กรรไกรตัดกิ่งนี่อยู่
ไม่มองเจอ ก็ดูยังก็
ไปตัดบ่ ไปตัดเอาเองเด้อซะเดี๋ยว
ก้อนดิก้อน
เดี๋ยว
ไปทายก่อนตัด
กดเท่นึงเดี๋ยว อ้าว ต้นครับ
นี่น้ำบ่ล่ะ
โอ้ ว่าได้กินแต่อยากครับ
มีอยู่ ดอดทั้งนิดนึง
เพราะเป็นยา
เพราะได้กินยา
อยากจะใส่
ได้ไหม
ได้แล้ว สวยเลยครับ
เอาเสียกเสียกมัดใส่ถุงยางมาก็ได้
เสียกใส่ยังเกาะ
ใส่ถุงยาง เอาเสียกเสียกเนื้อไม่ค่อยก็ได้
ถุงยาม
เสียกเออเสียก นานเลย เอาให้ดอก
อ้าว อันนี้ถึงบ่นี่
หอด มันนิ่งแล้ว
สิดึกไปนี่เด้อนี่ เดี๋ยว ขากล่องว่ะ อ่ะฉันเองกันไก่ตัดกิ้ง อืม
มา อึบฟังกันได้
อ่ะถึงมาอยู่ละ
ไม่ยังหรอก บ่ให้แล้ว
บ่เห็น แต่อยู่ข้างล่างบ่
ใช่ล่ะสนเสียกอะ
หมุนอุ้ยปุ้ย ใส่เบื้องห้างครับ
ตั้งใจดีอยู่ฮังนี่ ถ้าคลิปไปข่อยได้แล้ว
อ๋อ เออเขาสิยืนอยู่นี่เด้อ โอ้ หัวหน้าพ่อพี่ครับ
เนี่ยคือมันนี่ปุยเสียกอะ
เดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่
เออ เชี่ยหนีบมือ
เดี๋ยวทุ่งยางมา
ถุงยางเส้นเดียว
มดแดงก้อย
เจ๊
มดแดงก้อยเรานี่
เดี๋ยวขอปิดก่อน เขียนถึง
ให้ข่อยได้
เออเออ มีกล้องเตี๋ย
กล้องข่อย
โอ้
กล้องข่อยบ่กล้องข่อยอยู่ในกระเป๋าโทรศัพท์
โอ้ อ๋อชัดเจนยังครับเลยมุมนี่สวยๆครับ
ครับผม
อ่า
ฝึกครับ เอาเอา ครับผม ไปล้างเอา
อ๋อถังมาแล้วครับ เดี๋ยวพานบอลที่จัดการครับ อีกสักครู่
รอบสองครับ
เอ๊บ
เกสรไหลปะ เห็นไหมปุ๊บ เห็นปะ
ถุงเตะ
ฮะ
โอ้
ตุ๊กตุ๊ก
เห็นอยู่ ตัดหัวน้ำครับ
นั่นบ่ หวานบ่ ครับผม หวานเด้อไปสอนผลหน่อยนึงวะเดี๋ยวไปตัดออกเอา เบิดไป
ไปแล้วครับ
โอ้ที่ไหนน้ำหวานก้อนนี้เนาะ
เออคุณอ่ะ
โอ้เขาตัดเอาไป
ตัดแบบ คือสีหลายนะก็เลยว่าเอา
หากออก
หล่อนครับ
ทางมาอยู่ไหม ทางออกไปแปลงทาง
หักออกให้มันอยู่ไหมครับ
อ่า
เอาใหม่เด้อหนาเอ้ยปีหน้า ครับผม แก้วแก้วครับ
เป็นไงบ้างบอล
สุดยอดสุดยอดสุดยอด น้ำหวานรอบสองของเขารอบแรกเขาไปแล้วหมุนครับบนน้ำรอบแรกครับ ข้าวลาก เราหั่งตัดใส่ก่อน
แต่กองเชียร์เป็นไงรู้สึกจังไหน
สบาย
สบาย <laughs> โอ้ ให้กำลังใจครับ
ทั้งทั้งที่บ้านติด
อ่ะเรียบร้อยครับ
ครับทั้งที่บ้านตลาด ถามบ้านตลาดมาทาง
เอ๊ะอีกจักครั้งมือนี่
ต้องต้องเมืองอีกสองครั้งหาเพื่อนอยู่กับเอา
อ๋อ
เอาเลย
เซียนบอกว่ามีอีกสองครั้งนะฮะ มื้อนี้สิได้อยู่สองสามตี ประมาณสาม
ขันคน
ถ้าบ่ผิดพลาด
บ้านนี้
เออถ้าบ่ผิดพลาด
เอาเด้อ
อ่ะ เขาหับเตี๋ยไอ้หับเตี๋ย
บ่อันลงไป
เออยืดเลยอ่ะ ไปแล้วครับ
ไป เลยมาเลย เดี๋ยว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 
เบาๆเบา
มา ไปหนาวะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเอาเสียงลงไปก่อน
น้ำหวานน้ำหวาน
น้ำหวานครับน้ำหวาน
กินก่อนเลย
กินใต้ต้นเลยครับ
อืมแต่มือตัวก่อน
อืม
อืม
แซ่บ
หาปองลงมาพ่อไป
โดดลงมา
หูนั่งละ
เบาๆเบาๆ
อืม
นี่ทางงานทำพอดี
พยายามเอากบออกมาดู มาดับ ทางนี้เป็นไงครับ ความรู้สึกปัว
อันนี้ก็บ่ปานใด เพราะเป็นหวานเป็นยาเพราะได้กำลัง
ถือว่า ถือว่าใจดี ยักษ์ใหญ่ใจดี
เบิ่งบาซูก้าเหลืออีกเครื่องนึงพุ่นน่ะ
โอ้น้ำหวานหยอดหอดทางจังเนี่ย
รอแป๊บนึง
มา เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันใกล้ๆครับ
ต้องมาทาย ต้องมาทายหมองน้ำ
อืมย้ำยกขึ้นมากหน่อยแล้วยกให้แน่
ยกแบบไหน
บอยกอันนี้ออกมา ที่เมืองหัวน้ำจะได้
เฮ้ยคือจีดจังซี่วะ
เพียของเพียหัวน้ำหัวน้ำหยอดดังอ่ะ
อ้าว
อืมมันหย่อนในหย่อนในรัง เดี๋ยวขอถือมันก่อน
เนี่ย
โอ้สามได้อยู่โอ้สอง
เสียดายมาบ่ทัน
กะพ่อได้
ปันกันกินเนาะ
อืม
ปันกันกินกับผู้พ่อก่อนล่ะ
ที่ไหนเด้คนเอาก่อน มันได้หลายกว่านี้อีกไม่ได้เกือบสิบคนทีแม่นคนเบาก่อนน่ะ
หวานดีบ่
น้ำข้างเดือนหา หวานคัก
อื้อหือ
เพิ่น เพิ่นมาตัดก้อนนี่ตีเนาะ
อืม
เสียดาย
หาครับผม ขอบคุณหลายๆครับ กะ
นี่สองสามห้า
ไปลุยกันต่อคลิปต่อไปโอ้จะเอามีมก่อนไปเลยมีมอยู่ทางออกห้างหนึ่ง
ทั้งไงวะ
ซ้ำฝ่ามือเหรออยู่ต่ำ
ไอ้บอลใช้สุดตีสดนะพี่ ใช้สุดตีสดมั้ง
ๆโอ้ยาถอมีม
ตัดสดเลย
ไม่เห็นวะ
อุ้ยบ่แม่นยึดของหยอก
อุ้ย
มาลมดู
มีมอ่อนได้นี่
เด้อ โน้ ใจ เออเก็บของให้แน่นะ แกรถกูบ่อยู่ในกล่องตุ๊กเขียวอ่ะ
มีมออนครับผม
เปิงว่า ไอ้ต้องออกไปยังไงบ่เลย
มึงมีหัวหน้ำบ่
น้ำหวานเลยมา
เตรียม
โอ้เอาให้ตาตาแล้ว
ไม่คือ แล้วก็เริ่มเห็ดเนาะ
ใหม่ๆ
น้ำหวานแบ่งให้เรา
ไม่ต้องนี่เลย
เอาเอาไงเอา
ทำนี่แหละครับมันไม่ใหญ่อีกแล้วถึงมิมน้อย